สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ชายเทวดามาทำอะไรเนาะ นะคะ ชายเล็กมาแล้วนะคะ
โอ้มันกลาย 5 เซนแล้วนี่อยู่ทางหน้า
โอ้ยดูทรงผมนะคะพ่อเอาเงยขึ้นดีๆไม่พอตัดแล้วบอ
เออ
นี่
มาสิซอยออกหา
เอาไม้กรรไกรให้พ่อสอยออก
ครูว่า ไม่เกิน5 เซน
ปล่อยยาวเลย
ปล่อยยาวเลยนะคะฮิปปี้บอ
8 คนนึงกับครัวยากแต่ครัว
กี่คนนะ
8
อ้าวมีนักเรียนมเท่าไหร่นี่
ม.3
8 คนบ่ลูก วันนี้เอาเงินไปกี่บาทวันนี้
ไปโรงเรียน2 คนลา3 คน
เอาเงินไปกี่บาทวันนี้
ขาด1 คน
โอ้ย หมดกันนะอย่านอนอย่านอนพ่อก็นอนลูกก็นอนบัดนี้
ไปสายอีก3 คน
ไปล้างปูรอพี่แล้วพี่จะผัดกะเพรา
ครูมีไลน์พ่ออยู่เด้อส่งมาแต่ละวัน
พ่อส่งไปแล้ววันอะไรนะที่เราไปจำปาดงวันศุกร์ใช่ไหม
โอ้ย
เอ้ยคุณส่งห้องกลุ่มอยู่
ก็ส่งเข้ากลุ่มนั่นแหละถึงได้รู้น่ะ
วันศุกร์ หยุดยาวมาลงวันศุกร์วันเดียวขาดจ้อย
<laughs>
ครูบอกว่าขาดอีกแล้วนะลูกผู้ใหญ่
เออ
โอ้ยเดี๋ยวผมกลับบ้าน
บิ๊กเอ็ม เอ็มเอ้ย
มา 200
ปาดสบายมากเลยนะคะชิวๆนะคะเจ้าบิ๊กเอ็มหลับแล้วหลับปุ๋ยเลย
คุณ ยังไม่หยุดอยู่ขึ้นฮอตเมตร3แล้ว
นี่นะคะล้างปูนะคะ FC อันนี้เรามาดูปูภูเขานะคะโอ้ เนี่ยอะล้างเลยลูก เดี๋ยวเอาเทใส่นี่ก่อนนี่ล้างมาใส่สวิง นี่นะคะโอ้ยไต่ไปแล้วเอาใส่แล้วเร็ว
ไปตรงไหนอะ
ก็จับใส่เร็วๆ
ไม่ใช่แล้ว การนะ การ
นี่นะคะค่ำแล้วค่ะเสียงเขียดร้องเจ้าๆเลย ฝนก็ตกทั้งวันไม่มีหยุดเลย นี่นะคะก็มาสายข้าวกันค่ะนะคะ ข้าวสุกแล้ว นึ่งข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวลูกชายก็ จะออกมาผัด ปูภูเขานะคะ เรียบร้อยนะคะ สุกแล้ว นี่นะคะพ่อนิ่มหาอะไรเนาะ
พริกจ้าเก็บพริก
โอ้เก็บพริกไปใส่อะไรพี่
ให้ลูกไว้ผัดปูนะ
โอ้ไหนดูก่อน
ตำเจียวมัน
ไม่ได้ซื้อได้หานะ FC ป้าดบักเพชร เดี๋ยวไปดูในต้นก่อนพี่ดกไหม
เยอะแยะที่
ไหนพริกอันนี้เราปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ
นู่น
สุดคุ้มเลย โอ้กินทุกวันนะนี่ <laughs> ไหน โอ้นะคะมันเขียวนะคะ FC ก็เลยมองไม่เห็นนะ
แต่มันแน่นอยู่ด้วย
นี่นะคะ
เบิ่งอยู่ด้วยนะ
มันเขียวเราดูเลยไม่ดูไม่ออกค่ะนะคะเยอะอยู่ นี่ดกมาก เลี้ยงได้ ทั้งครอบครัวนะคะ FC <laughs> ใช่ค่ะเห็นแล้ว ก็มีหลายต้นเนาะพ่อเนาะโอ
เยอะอยู่แต่เอาต้นง่ายๆนี่แหละ
้ ค่ำแล้วนะคะเนี่ย พ่อบอกว่าจะไปก้านกบน้อยเหรอวันนี้
ไปเดี๋ยวก็ไปกินข้าวกินน้ำก่อน
ฝนก็ตกเนาะ
เดี๋ยวให้ฝนตกแรงๆนะไปก้านกบ
มันทำไมถึงอยากให้ตกแรงคะพี่
มันไม่เหี่ยเขาว่า
อ๋อมันจะได้เนาะ
มันไม่ไป
อ๋อ
มันจะอยู่ให้จับ เขาเรียกว่ามัน้
พอแล วนะคะ
พอแล้ว
นี่นะคะ FC รอชายกลางชายโตนะคะมาผัด ปูยังไม่มาเลยนะคะ นี่หลังจากชายเล็กก็ล้างปูไว้รอนะคะตอนนี้ก็ ไม่รอแล้วนะคะพ่อนิ่มก็เดือดแล้วนะคะก็คงจะ กินก่อนใช่ไหมพ่อ นี่นะคะเดี๋ยวไปดูพ่อนิ่มนะคะว่าทานอะไรนะคะ นี่นะคะพ่อนิ่มก็ FC
ลบสีเดือดนะครับ
ลงสีเดือดรอไม่ไหวนะคะ มาก็ให้
พอดีต้มอันนี้ไว้นะ
ต้มอะไรคะ
ขาหมู
เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะคะเดี๋ยวไปดูขาหมูกันนะคะ
เปื่อยๆยุ่ยๆเลย
นึกว่าต้มเล้ง
ไม่ได้ใส่รสดีไม่ได้ใส่อันนั่น
ไม่ได้ใส่ส้ม แต่ก็เปื่อยดีอันนี้ไหน
น้ำพริก
แจ่วหัวโปกปาด FC นะคะแจ่วหัวโปกกับต้มหมูเปื่อยๆนะคะนี่เมนูพ่อนิ่มค่ำนี้นะคะโอ้โห น่าอร่อยมากนะคะกิน โอ้ แซ่บหลายยุงก็กัดบ่คือเฮ็ดยอกแยกยอกแยกอยู่แท้
ยุง
โอ้ยแห่นกระดูกด้วยค่ะอ่อนๆเปื่อยๆนะคะ FC แซ่บหลายเมนูค่ำนี้นะคะพ่อนิ่มจัดแล้วค่ะ
ซื้อเมื่อเช้านี่
รอลูกชายบ่ไหวแล้ว แล้วเราก็กินไม่ค่อยจะนั่นเนาะพ่อเนาะ ไอ้ผัดผัดทอดทอด
คนหนึ่ งก็ปวดฟัน
แม่ก็มากินไม่ได้นะคะนี่ปวดฟันยิ่งไปทำเหมือนพ่อนี่โอ้ยจะได้ร้องไห้อีกแล้วมือแรงนี่นะ
จะให้ เราไป อันนั้นเขาเรียกว่าอะไร คลำบ่
คลำนำ
โอ้ย
ไม่ได้ให้คลำนะคะ
ไม่ไหวเด้อ จะให้ไปกิน เกลือน่ะบ่ไหว
<laughs> ไม่ได้ให้กินด้วยพ่อจะกินอะไรก็กินเลย
ต้องมีอาหาร
แซ่บๆไปเลย
ข้าวคำใหม่ๆ
มาเด้อค่ะ FC เด้อข้าวคำโตๆเลยนะคะนี่เป้า เห็ดเป็นตะแสบก็ได้เอาสดน้ำ
มันจะไหวปะ
แบบไหน
ก็ทำคลิปกิน
ไหว เขายิ่งกินได้อ่ะ
อย่างน้อยนะ3 วัน ทำคลิปหนึ่ง
กินครั้งหนึ่งใช่ไหมเอาแบบหิว อันนี้นะพ่อก็กินกี่คาบแล้ว
ตั้งแต่เช้าเห็นแล้ว
หลังจากแม่ปวดฟันนี่ไม่มีเพื่อนกินแกก็กิน3 คาบแล้วนะคะ FC เอ้ย
หมูตัวหนึ่งมีกี่เท้า
สีเท้าบ่
ต้มสี่เท้า
โอ้โหกินได้3 คาบ
ยังเหลือ สองนี่เนี่ย
เอาต่อยไปให้หมดนะคะพ่อเอ๋ย
วันนี้ก็ไม่หมดถ้าลูกไม่กินด้วย
พรุ่งนี้อีกเนาะ
นี่อีก
เดี๋ยวแบ่งไอ้เจ้าหนูหวายด้วย กับเจ้าขาว แซ่บหลายนะคะทุกคนบุ้ยดูข้าวนะคะเดี๋ยวมาดูข้าวในกระติบ ป๊าดขาวขาวกากสากอยู่บ้านนี้
ข้าวปลอดสารพิษเด้อ จุแจ่วหัวโปก
คำข้าวนะคะน่าแซ่บคิดฮอดบ้านล่ะที เนาะมานะคะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะเมนูเด็ดพ่อนิ่มนะคะ เขาเรียกว่ากินตรีนหมู บ่แม่นตรีนไก่เด้อค่ะ
ต้ม
ต้มตีนหมูนะคะ
ต้ม2 วันพอดีคนปวดฟันก็เลยได้กินคนเดียว
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
แย่เลยคอย
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ั บบ๊ายบาย